ในช่วงสิ้นปีเนี่ยหลายๆคนน่าจะเริ่มมองหาของขวัญให้กับคนที่เรารักแล้วนะครับหรือว่าหลายๆคนก็อาจจะเริ่มมองหาว่าจะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญสำหรับตัวเองดี วันนี้ผมจะพามาดูนาฬิกา Rado ที่น่าสนใจ สาม เรือนที่เหมาะจะซื้อในช่วงเทศกาลนี้มากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเรือนที่เป็น Captain Cook Skeleton กันก่อนเลยนะนาฬิกาเรือนนี้คือ Rado Captain Cook High Tech Ceramic Skeleton นะครับซึ่งซีรีส์ Captain Cook เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ขายดีมากๆของทาง Rado อยู่แล้วนะครับโดยที่ปกติแล้วเนี่ย Captain Cook จะมาแนวแบบค่อนข้างจะวินเทจหน่อยนะครับหน้าปัดจะแบบออกแนว sunburst หน้าปัดทึบๆเรียบๆแต่ว่านี่คือการนำเอา Captain Cook เนี่ยมาปรับโฉมให้แบบเป็น skeleton ซึ่งดูดุดันแล้วก็ดูสวยงามมากๆนะครับโดยที่จะมีการใช้คู่สีเนี่ยที่เป็นสีแบบ copper gold นะครับสีแบบทองทอง rose gold ตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวมากๆแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าเรือนนี้เนี่ยเขาจะมีการใช้ detail ที่ตรงขอบ bezel อ่ะมันจะเหมือนเป็นเป็นลายขรุขระแบบนี้นะครับซึ่งจะช่วยเสริมความดิบความรู้สึก Sport ให้กับนาฬิกาได้มากขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็สังเกตดูอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่อง lume เนี่ยจะเป็น lume สีเทาเข้มๆด้วยนะครับซึ่งใครที่เห็น lume แบบนี้เนี่ยก็ต้องเชื่อว่าน่าจะเรืองแสงได้ไม่เยอะใช่ไหมครับแต่จริงๆนี่คือ lume ที่เรืองแสงขึ้นมาได้สว่างมากๆนะครับเป็นอะไรที่รู้สึกแบบขัดกับความรู้สึกมากๆเลยนะเพราะว่าดูแล้วแบบมันน่าจะมืดๆอะแต่ว่าเข้าที่มืดนี่คือเรืองแสงขึ้นมาอลังการเหมือนกันแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยที่มีการโชว์เครื่อง skeleton เนี่ยเขาก็จะมีการใช้ชิ้นส่วนที่เป็นโทนสีทองทองมาแจมด้วยหลายๆส่วนเลยนะแล้วก็ตัว marker เนี่ยจะดูแบบนูนลอยขึ้นมาเป็นมิติที่มันดูแบบมีความเป็น ทรี ดี มีความลึกมากๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนาฬิกาเนี่ยยังสามารถเป็นนาฬิกาดำน้ำที่จริงจังได้อยู่นะครับเพราะว่าสเปคการกันน้ำเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับสามร้อยเมตรเลยซึ่งก็ถือว่าเป็น diver watch ของจริงเลยแหละนะครับเพียงแค่หน้าตาเนี่ยดูหรูหรามากกว่า diver ทั่วไปมากๆส่วนตัวเคสก็จะเป็น high-tech ceramic สีดำนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะ texture แบบดำด้านเลยนะปกติเวลาเราเห็นดำด้านแบบนี้เราจะแบบรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นรอยง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นเซรามิกปั๊บเนี่ยตัวสีดำด้านที่เราเห็นเนี่ยมันจะแบบไม่มีรอยขนแมวเลยนะเพื่อนๆคือมันอาจจะมีแบบพวกคราบที่แบบเกิดจากนิ้วมือเราไปจับๆได้บ้างนะครับเพราะว่าผิวแบบด้านๆเนี่ยมันจะดูดคราบดีนิดนึงแต่ว่าเรื่องพวกขนเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดจากการใช้งานเนี่ยมันจะไม่มีเลยอะดังนั้นใครที่ต้องการนาฬิกาที่อยากจะใส่ยาวๆแล้วก็ไม่อยากจะมาคอยปัดลบรอยขนแมวหรือว่าไม่อยากจะ maintenance ดูแลรักษาสภาพภายนอกอะนาฬิกาที่เป็น high-tech ceramic เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับส่วนฝาหลังก็จะเปิดโชว์เครื่อง อาร์ แปดศูนย์แปด มาแบบนี้นะครับเป็นเครื่อง automatic นะสำรองพลังงาน แปดสิบ ชั่วโมงแล้วก็balance spring เนี่ยเป็น Nivachron ด้วยก็จะกันสนามแม่เหล็กได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับขนาดตัวเรือนประมาณ สี่จุดสาม มิลกว่าๆความหนาอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด มิลส่วน lug to lug จาก A-ring ที่กลางที่สุดนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง มิลน้ำหนักเรือนนี้เวอร์ชันตัดสายไปบ้างแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมอยู่บนข้อมือก็ออกมาประมาณนี้นะครับเป็นนาฬิกา diver ที่ได้กลิ่นอายความหรูหราความ luxury มากๆนะแล้วก็โทนสีแบบเทาๆทองๆเนี่ยมันเป็นโทนแบบเห็นแล้วนึกถึงพวกเทศกาลพวกการเฉลิมฉลองพวกคริสต์มาสปีใหม่อะไรแบบนี้ได้สบายๆเลยนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งของขวัญชั้นเยี่ยมสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับคนที่เรารักได้แน่ๆนะครับราคาค่าตัวเรือนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราไปโทนเข้มๆขรึมๆกันแล้วนะครับ เรามาโทนสว่างๆ ดูแบบสบายตากันบ้างนะ นี่คือ Rado Two Square Automatic Open Heart นะครับ เป็นกลุ่ม Two Square ที่มีการเปิดโชว์เครื่องด้านในนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเปิดเครื่องที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะ จริงๆจะบอกว่าเป็นแบบ skeleton ก็ยังได้นะครับ ไม่ใช่แค่ Open Heart อย่างเดียวละนะครับ เพราะว่าดูโปร่งมากๆเลย แล้วก็ดีไซน์นาฬิกาเนี่ยจะมีการใช้เส้นสายวิ่งจากจุดศูนย์กลางมาแบบนี้นะครับ เป็นเส้นสีขาวของหน้าปัดด้านในนะ เหมือนกับเป็นหน้ากากที่คอยมาคลุมตัวเครื่องเอาไว้นะครับ ก็ทำให้มันดูมีความน่าสนใจ แล้วก็ทำให้ดึงดูดสายตามากๆ แล้วก็แม้แต่ตัวเครื่องด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีการขัดเงาที่แบบมันเล่นลายได้สวยมากๆนะครับ เวลามันเจอแสงอย่างเงี้ยเราจะเห็นแบบพวกลายขัดเงาตัวเครื่องที่แบบมันสะท้อนแวววาวสุดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นแสงที่มันดูแบบเวอร์ขึ้นมามากๆเลยอะส่วนหลัก marker รอบๆเนี่ยก็จะมีเพชร Top Wave Zircon นะครับที่ประดับไว้อยู่ทั้งหมด สิบสอง เม็ดนะ ก็ถือว่าเป็นเพชรคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็พวกตัวเข็มต่างๆนานานะครับ พวก marker ที่แบบมันล้อมเพชรไว้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีทองด้วย ดูมีความหรูหราเข้ากับสีขาวเซรามิกได้ดีมากๆ ส่วนตัวเซรามิกสีขาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่ผมชอบมากนะ คือดูแบบนวลตามากๆอ่ะอย่างเงี้ยดูผิวมีความแวววาวนะครับ แล้วก็แต่ละข้อเนี่ยมันให้กลิ่นอายความแบบอบอุ่นความ warm warm ซึ่งมันเป็น feeling ที่เพื่อนๆไม่สามารถหาได้จากนาฬิกาเหล็กแน่นอนนะครับ หรือว่าวัสดุอื่นๆที่เป็นโลหะนะครับ คือเซรามิกมันจะดูแบบเนียนกว่ามากๆจริงๆอ่ะ แล้วก็เวลาจับๆเนี่ย feeling มันจะดูแบบสบายนิ้วอ่ะ แล้วก็ส่วนเหลี่ยมมุมทั้งหลายอ่ะมันก็จะมีความมนๆดูไม่บาดมือเลยนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาที่ได้ feeling สัมผัสแบบดูอ่อนช้อยหน่อยดูแบบไม่ได้รุนแรงมากนะครับ เซรามิกคือคำตอบเลยนะ ส่วนตัวเครื่องของเรือนนี้เนี่ยก็เป็น caliber อาร์ เจ็ดสามสี่ นะครับสำรองพลังงานได้ แปดสิบ ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ หรือว่า ห้า บาร์ ฝาหลังก็จะเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ ส่วนขนาด case size อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสี่ มิล ความหนา สิบ มิลถ้วน lug to lug ถือว่าไซส์กำลังดีเลยนะ สี่สิบแปด มิลกว่าๆอยู่บนข้อมือก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ดู clean ดูสะอาดสะอ้านตามากๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นหลักเพชรเนี่ยมันก็จะมีความประกายเพชรที่ดูสวยงามมากๆนะ อันเนี้ยในวิดีโอเราอาจจะไม่ได้เห็นเพชรประกายเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสภาพแสงจริงเนี่ยก็จะเห็นแบบความวิ้งวิ้งความสะท้อนออกมาจากหลักเพชรแต่ละเม็ดเนี่ยค่อนข้างจะดูสวยเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือนที่ค่อนข้างจะยูนิเซ็กนะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้นะ ผมว่าไม่ได้ติดอะไรเลย ลุคมันจะแบบมีความคุณหนูคุณชายอะ่ะ ดูหรูๆแบบ clean clean สะอาดสะอ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ จับแต่งตัวก็ง่ายนะ ผมว่าเรือนสีขาวเนี่ยเป็นเรือนที่แบบน่าลองใช้ดูมากๆเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองนะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ Rado Centric Automatic Diamond Open Heart นะครับ เป็นเรือนที่เคยเอามารีวิวให้ดูกันทีนึงละนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยอยากเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่คือหนึ่งใน option ที่สามารถซื้อให้กับสาวๆนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นนาฬิกาคู่ก็ได้นะครับ เพราะว่า Rado Centric เนี่ยของผู้ชายก็มีนะ โดยดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่หน้าปัดเขาอะมันจะมีเหมือนแบบเป็นสะพานเพชรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งจะสื่อสารถึงแบบเป็นสะพานเชื่อมรักอะไรแบบนี้นะ แล้วก็หน้าปัดเป็น Mother of Pearl สีน้ำตาลนะครับ ดูสวยมากๆ เห็นตัวเครื่องด้านในขัดเป็นลายแบบนี้นะครับ ก็จะดูแบบมีความเล่นแสง เสริมกับตัวเพชรรอบๆ เพราะว่าเรือนนี้เนี่ยให้เพชรมาเยอะมากๆนะครับ ใครที่อยากดูรีวิวแบบเจาะลึกเรือนนี้เนี่ยสามารถตามไปดูย้อนหลังได้ในคลิปแบบ full review นะครับ ซึ่งขนาด case size ของเรือนนี้ก็ประมาณ สามสิบสี่ มิลกว่าๆความหนาประมาณ สิบเอ็ด มิล ส่วน lug to lug วัดแบบกลางสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม มิลเท่านั้น ลักษณะสายก็จะเป็นสายแบบ two-tone มาแบบนี้นะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้ เป็นไซส์ที่แบบคนข้อมือเล็กๆอ่ะใส่ได้สบายนะ แล้วก็ข้อมือใหญ่หน่อยประมาณสัก หก นิ้วอะไรเงี้ยผมว่าก็ยังใส่ได้นะ ก็จะดูแบบมีความโอบกระชับได้ดี เพราะว่า Centric เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่มีกลิ่นอายความเป็น bracelet หรือว่าเป็นกำไลข้อมือค่อนข้างจะสูงนะครับ ทรงขา lug จะดูต่อเนื่องจากตัวเรือนแล้วก็ใส่ง่ายมากๆแบบนี้นะ ก็เป็น feeling ที่ดีมากๆ โอเค ผ่านไปแล้วทั้งหมด สาม เรือนนะครับ ก็ถือว่ามี character แตกต่างกันทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกาที่เป็นแนว Sport หน่อย แต่ว่าอยากได้ความหรูหรา อยากได้ feeling ของความเป็นเทศกาล สีสันของความ elegant หน่อยนะครับ ตัว Captain Cook เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่าหน้าตาดู Sport มาก แต่ว่าคู่สีเนี่ยมีความหรูหราซ่อนไว้อยู่ด้วย ส่วนใครที่อยากได้ความหรูหรา แต่ว่าชอบ look แบบ clean clean หรูๆสะอาดสะอ้าน ตัวเซรามิกสีขาวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวัสดุที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้กันดูมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ความรู้สึกแบบดูสะอาดจริงๆอ่ะ คือมันจะดูขาวตลอดเวลา แล้วก็การสวมใส่เนี่ยค่อนข้างจะสบายข้อมือด้วยนะครับ ส่วนเรื่องหน้าปัดนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าโชว์ตัวเครื่องด้านในแล้วก็มีหลักเพชรด้วยเนี่ยมันแวววาวอยู่แล้ว ซึ่งจะใส่แบบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะ ผมว่ามันค่อนข้างยูนิเซ็กมากๆเลย ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าสาวๆที่ชื่นชอบความเพชรเยอะๆนะครับ ชอบการเล่นแสงเยอะๆ คู่สีแบบดูหรูๆ ดูแบบ luxury สุดทางไปเลย ยังไงก็ต้องมา Centric ตัว diamond ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ลองเลือกซื้อกันได้ในช่วงเทศกาลนี้นะครับ ซึ่งนาฬิกาสามารถซื้อได้ที่ช็อปของ Rado ทั่วประเทศนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่อยู่เชียงใหม่นะครับ สามารถแวะไปดูที่ Rado Boutique ที่เชียงใหม่ก็ได้นะ เป็นบูติกแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับ สวยมากๆ อลังการสุดๆนะ หรือจะซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองไปตามหาซื้อกันได้ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาลในช่วงปีใหม่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ